พี่แคทคะอักษรย่อนางเอกเอวบางเก้าศูนย์โดนโกงเงิน
จ้ะ อืม
ข่าวออกมาแล้วนะเขาพุ่งเป้าไปที่พี่แคทเลย
ยังไม่ได้ดูข่าวเลยถ่ายละครทั้งวัน
ใช่ไหม
ละครบู๊หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยคือตบตีกับเมียน้อยอยู่ทั้งวันเลยไม่มีเวลาอ่านข่าวเลยค่ะ
อ๋อเหรอ แต่รู้แต่รู้แล้ว
ก็แต่รู้รู้รู้ว่ามีข่าวออกมาแล้วก็ก็มีแว่วๆมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ก็แต่ยังไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูรายละเอียดไม่มีไม่ยังยังยังค่ะมีแต่เวลานั่งอ่านบทอย่างเดียวเลยวันนี้
นั่งอ่านรายละเอียดอ่า อ่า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  แต่ธุรกิจที่เคยทำความสวยความงามนี่คือก็เคยทำจริง
ขอ ค่ะ เคยทำจริงๆค่ะเคยทำจริงๆแล้วก็ไม่ทำแล้วค่ะเพราะว่า
อืม อ่า
ไม่ไหวแล้ว <laughs> คือ
คือลงทุนไปเยอะแล้วอ่า
ลงทุนไปเยอะแล้วแล้วก็แบบไม่สามารถที่จะทำต่อแล้วเพราะว่าเราเหมือนแบบเงินเก็บของเราทั้งหมดนี่คือลงทุนอยู่ในนั้นก็เลยแบบไม่พอแล้วไม่ไหว
อ่า แต่ แต่แต่จอยเห็นว่าก็ก็หุ้นส่วนคนเดิมก็ก็เปิดต่อ
เปิดต่อค่ะใช่
อ๋อแต่เคยปิดไปรอบนึง
ปิดปิดเพราะว่าเพราะว่าแคทก็ไม่สามารถที่จะ support ต่อแล้วอืมใช่
อ๋อแต่ส่วนว่า จะโดนโกงหรือเปล่าอันนี้คือเดี๋ยวว่าก่อน
ต้องดูรายละเอียด
อ่า
เราต้องดูรายละเอียดอีกทีใช่
นี่ไง
ทำแต่งาน
ไหนๆอยู่ใกล้ตัวแล้วต้องต้องดึงมาถามเลยสรุปนางบอกว่ายังไม่ได้อ่านแต่นางยังไม่อ่านจริงๆเพราะว่ายัง
ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านยังไม่มีเวลาอ่านค่ะ
เพิ่งไปตบกันมาเสร็จเมื่อกี้
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตบต่อเออเออ
แล้วนี่ต้องเข้าฉากต่อแล้วค่ะวันนี้วันนี้ปฏิบัติธรรม
อ่ะเดี๋ยวรอให้พี่แคทไปอ่านก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน